สวัสดีครับ ผมอเล็กซ์นะครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านปางไฮนะครับ อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เรากำลังจะไปไร่ของพี่เลิงนะครับ นี่พี่เลิงสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
พี่เลิงจะพาเราไปทำความรู้จักและไปเรียนรู้เกี่ยวกับชันโรงเพิ่มเติมนะครับ จากตอนที่แล้วนะครับ นี่ไร่ของพี่เลิงเนี่ยจะใช้ประโยชน์ชันโรงแตกต่าง จากตอนที่อยู่ที่ดอยลางนะครับ เราไปดูกันว่าแตกต่างยังไง และชันโรงเหมือนกันหรือเปล่า วู้ อันนี้ผมเองก็เพิ่งกลับมาจากดอยลาง ซึ่งอยู่ในที่สูงใช่ไหมครับ อันนี้เราก็ลงมาต่ำลงมาสักนิดหนึ่ง อย่างนี้ชันโรงจากพื้นที่สูงกับในบริเวณนี้แตกต่างกันไหมครับ
โดยหลักการในพื้นที่ของชันโรงเนี่ยคือแหล่งที่อยู่อาศัยของเขาเนี่ยมันจะมี เกรดระดับความสูงของระดับน้ำทะเลอยู่ ที่นี่หลักๆที่สังเกตได้และที่เลี้ยงอยู่
ครับ
นี่มีอยู่6ชนิด แต่เราสามารถเอามาเพาะเลี้ยง แล้วก็ขยายทำเนี่ยอยู่ได้อยู่3ชนิดมี ปักแต่จิ๋ว
ปักแต่จิ๋ว
ปักแต่กลาง
กลาง
แล้วก็อีกชนิดหนึ่งคือ ที่เรียกกันคือรุ่งอรุณ
ที่ดอยลางอะครับเขาก็จะมีการเพาะเลี้ยงชันโรงเพื่อที่จะเอาน้ำผึ้งมาใช้ประโยชน์ถูกไหมครับผมและที่นี่ก็คือเป็นน้ำผึ้งเหมือนกันป่ะครับ
ครับ เป็นครับ
มีน้ำผึ้งด้วย
เป็น มีด้วยครับมี แต่หลักการของที่นี่คือส่วนใหญ่จะใช้เป็นผสมเกสรนะของการปลูกไม้ผล
อืม อย่างนี้ BEDO ได้เข้ามามีส่วนร่วมยังไงบ้างอะครับ
จะมีกลุ่มหนึ่งคือ BEDO
อืม
จะมาให้ฝึกการฝึกอบรม
ครับ
ในการให้องค์ความรู้ เกี่ยวกับเรื่องชันโรง
ครับ
นะในการ เลี้ยงเพาะขยายพันธุ์ในการ
ครับ แล้วพอเรามีการอบรมอะไรขึ้นมาชีวิตของเราเปลี่ยนไหมครับหรือการทำงานของเราเปลี่ยนไหมครับ
เปลี่ยนไป
ผม
คือ1ช่วยในการผสมเกสร
ครับ
ของไม้ผลในสวนในไร่ของเรา2คือลดต้นทุน
อืม
ในการใช้สารเคมีเพื่อกระตุ้น
อืม
ช่วยให้ออกดอกออกผลเนี่ย
ครับ
คือลดไปได้เยอะเลย
อืม
ผลผลิตที่ได้คือเกิดความสมบูรณ์ซึ่งดีกว่า การใช้สารเคมีที่ช่วยกระตุ้นให้เขา
อือฮึ อืม ครับผม
นะครับเพราะว่าใช้ธรรมชาติสู่ธรรมชาติเอง
ซึ่งอันนี้ก็คือเสาวรสใช่ไหมครับผมซึ่งเป็นผลผลิตจากไร่ตรงนี้เลยอันนี้คือปกติแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้ชันโรงหน้าตาของเขาจะแตกต่างจากอย่างนี้ยังไงครับ
ใช่ครับ รูปร่างเขาจะไม่เต็มทรง
นี่ ดีจังนี่ ได้กินแล้ว เดี๋ยวเราไปดู ชันโรงกันดีกว่า ต้องขอบคุณชันโรงเขาเราถึงได้กินอร่อยๆแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
รุ่งอรุณ
อันนี้คือรุ่งอรุณนะครับ
แค่ปากทางเข้าเขาก็แตกต่างกันแล้วเนาะใช่ไหม
สาย ใช่ใช่
นี่อ๋อ ครับผม
โอ้โหว้าว
ว้าว โอเค
แต่กลุ่มไข่เขา ถ้วยน้ำหวานเขาจะเล็ก เล็กกว่าไอ้ปากแต่
ครับผม
นะครับ
โอ
นี่ครับ
้ นี่ไข่ของเขาที่เขาจะโชว์ใช่ไหมครับ
นี่ครับเขาจะโชว์ไข่เขาอย่างนี้
โอ้โห แล้วนี่มีผึ้งมาด้วยโอ้ยเริ่มต่อยแล้ว
<laughs> นี่ครับนี่คือกลุ่มถ้วยน้ำหวานของเขาจะอยู่ตรงข้างนี้นี่ฮะนี่ฮะ
อ๋อ
ตรงข้างนี้
ครับผม
นี่เห็นข้างบนเนี่ย
ครับ
ถ้วยเขาจะเล็ก
ครับ อ๋อโอเค นี่คือรุ่งอรุณและนี่ไข่ของเขาโอ้ย
รุ่งอรุณ
รุ่งอรุณนี่เอาแล้วตอมเราแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว ตอมแล้ว
และนี่นะครับทั้งหมดที่เราเห็นอยู่นะครับคือการที่ BEDO ได้มาให้ความรู้กับพี่เลิงมาอบรมกับพี่เลิงและพี่เลิงก็สามารถที่จะมาต่อยอดจนได้สิ่งที่อยู่รอบตัวของเราทั้งหมดเลยแต่ได้ข่าวมาว่า พี่เลิงจะพาเราไปดูวิธีการผ่าแยกรังของชันโรง
เพื่อขยายการเลี้ยง
เพื่อขยายการเลี้ยงเพื่อเราจะได้มีชันโรงที่มันเยอะขึ้นใช่ไหมครับผม
ใช่ ใช่ ครับ
ถ้าอย่างนั้นเราไปดูการผ่าแยกรังกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้นะครับเราก็เปลี่ยนชุดกันเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะมีการสาธิตการผ่ารังเพื่อที่จะขยายสายพันธุ์
ใช่
ใช่ไหมครับผม
พันธุ์เพื่อเพิ่มปริมาณ
เพิ่มปริมาณของชันโรงในที่นี้ใช่ไหมครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยเราจะไปดูก่อนนะครับว่า มีอุปกรณ์อะไรบ้างครับผม
ครับ
ต้องใช้อะไรบ้าง
อุปกรณ์ก็ต้องใช้คือถุงมือนะอันดับแรกคือถุงมือ
ครับ
ที่สองคือมีดสามก็ตะเกียงแอลกอฮอล์เพื่อใช้ในการลนตัวมีดให้ร้อนเพื่อ ปาดผ่ากลุ่มไข่ของเขาแล้วก็ถุงพลาสติก
คราวนี้อุปกรณ์เพิ่มเติมก็จะมีรัง
นี่ครับกลุ่มไข่ของเขานะครับ เดี๋ยวเราจะ แบ่งเอาตัวนี้สักประมาณ1 ใน 3 ส่วนนะครับเอามาสักส่วนหนึ่ง เพื่อเอาลงในรังใหม่นะครับ
ครับผม ตอนนี้กำลัง ใช้สมาธิเป็นอย่างสูงนะครับ มาแล้ว
ไข่แยกกลุ่มไข่
อ๋อ
นี่นะครับ
เดี๋ยวถ่ายไว้นะโอเค
แล้วก็วางในมุมกล่องมุมในมุมหนึ่งที่เขาอยู่นะครับ ส่วนที่สองเราก็จะให้เอา ถ้วยน้ำหวานเขานะครับ ถ้วยน้ำหวานมาปิดเพื่อตัวงานเขาจะได้ใช้เลี้ยงตัวกลุ่มไข่ที่อยู่รังใหม่นะครับ ฝาปิดนะครับ แล้วก็ยก มาวางที่รังเดิมนะครับรังใหม่เพื่อตัวงานคือตัวที่ออกหา อาหารตัวงานเขาจะกลับมารังเดิม เพื่อเอามาเลี้ยงในกลุ่มไข่รังใหม่ แล้วก็จะขยายเพิ่มปริมาณในตัวงานของเขา ในกลุ่มรังเดิมนะครับรังเก่าใช้พลาสติกคลุมนะฮะ ปิดฝาแล้วก็ย้ายไปวางที่ใหม่ระยะก็ห่างจากรังเดิมไป อย่างน้อยก็20-30 เมตรก็ได้ละ
และนี่ก็คือเสร็จสิ้นภารกิจของเรานะครับการขยายรังของตัวชันโรงนั่นเองนะครับ นี่คือรังเดิมรังใหม่อยู่ตรงนู้นต้องเอาไว้ที่เดิม
รังใหม่ไว้ที่เดิมแต่รังเดิมเอาไว้ที่ใหม่
<laughs> ครับ โอเค อันนี้คือผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากชันโรงหมดเลยมีอะไรบ้างครับอันนี้มีสบู่
นี่สบู่กาแฟ อันนี้จะเป็นโลชั่น สำหรับทาผิว
โลชั่นเหมือนครีมทาครับผมเป็น
ค่ะ
balm เป็นยาหม่องใช่ไหมครับเมื่อกี้แอบใช้แล้ว
เป็นบาร์ ค่ะแล้วอันนี้จะเป็นน้ำมันเหลือง
ครับผม ก็รู้สึกสนุกมากนะครับ รอบนี้เราก็ได้เรียนรู้ในสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไผ่จืด หรือว่าเรื่องราวของชันโรงที่น่าสนใจมากๆจริง ๆนะครับ ก็ต้องขอบคุณ BEDO นะครับ คือเราเห็นเลยว่า BEDO ได้มามีส่วนช่วยความหลากหลายทางชีวภาพของเรายังไงได้บ้าง ซึ่งอย่างแรกเลยก็คือมาร่วมช่วยกับชุมชน ให้อนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพของเรานะครับ อย่างที่สองก็ได้ใช้ประโยชน์ความหลากหลายทางชีวภาพอย่างยั่งยืนด้วย และอย่างที่ 3 เลยก็ได้มีการแบ่งปันผลประโยชน์ที่ได้จากทรัพยากรธรรมชาติอย่างเท่าเทียมแล้วก็อย่างยุติธรรมด้วยนะครับ ผมอเล็กซ์ก็รู้สึกสนุกมากที่ได้มาเดินทางและได้มาเรียนรู้ในรอบนี้ก็ขอให้ได้มาบ่อยๆ ขอให้ได้เอาเรื่องราวดีๆเนี้ยมาบอกให้กับทุกๆ คนฟังนะครับ ก็ต้องขอบคุณ BEDO ทั้งสิ่งที่ทำให้กับชุมชน แล้วก็ขอบคุณที่ให้โอกาสผมได้มาในรอบนี้ครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับผม